ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องไปวางแผนนะคะเพราะว่าเหลือเวลาอีกประมาณเดือนกว่าๆทั้งกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยรวมถึงตำรวจในพื้นที่เองด้วยนะคะ และผู้ประกอบการสถานบันเทิงบนถนนข้าวสารค่ะคุณผู้ชมแน่นอนก็เห็นด้วยกับนโยบายการเปิดสถานบันเทิงไปจนถึงตีสี่อยู่แล้วนะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะแต่ว่าในมุมของลูกจ้างบางคนเขามองว่านโยบายนี้ไม่ตอบไม่ตอบโจทย์กับเขาค่ะแล้วก็ไม่ได้ทำให้พวกเขามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ พนักงานในสถานบันเทิงบนถนนข้าวสารโดยเฉพาะพนักงานที่ทำงานเป็นกะเขามองแบบนี้นะคะว่านโยบายขยายเวลาปิดสถานบันเทิงไปจนถึงช่วงตีสี่ของรัฐบาลเนี่ยค่ะต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวโดยเฉพาะช่วงปีใหม่นโยบายนี้ไม่ได้กระตุ้นให้มีการจ้างงานเพิ่มนะคะเพราะถ้ามีการขยายเวลาปิดให้บริการไปจนถึงตีสี่ทางร้านก็จะปรับตารางการทำงานของพนักงานให้สอดคล้องกับช่วงเวลาซึ่งส่วนนี้ก็ไม่ได้ทำให้พนักงานมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิมค่ะ
อืมหนูไม่แน่ใจว่าทุกร้านจะเป็นเหมือนกันไหมแต่ว่าของร้านหนูอะส่วนใหญ่จะเราจะถัดเวลาออกไปเพื่อเลิกดึกขึ้นไม่ได้เพิ่มโอทีหรือว่าอะไร
ไม่ได้เกี่ยวกับการจ้างงานเพิ่มมากขึ้น รายรับรายจ่ายเรารายรับเราก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น
ไม่ค่ะ
คือกรณีนี้น่าสนใจครับเพราะว่าคุณหมอแท้จริงสิริพานิชเลขาธิการเครือข่ายมูลนิธิเมาไม่ขับก็ออกมาตั้งข้อสังเกตกันนะครับว่า
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วการขยายเวลาแบบนี้ใครคือได้ผู้ได้ผลประโยชน์กันแน่
อืม
แท้จริงใช่ผู้ที่ทำงานกลางคืนหรือไม่หรือเป็นผู้ประกอบการร้านเหล้าหรือว่าผู้ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รายใหม่นี่
อืม ครับ
อืม
ก็เป็นการตั้งคำถามออกมาเหมือนกัน
ค่ะส่วนทางด้านตัวแทนผู้ประกอบการสถานบันเทิงบนถนนข้าวสารก็มองนะคะว่าก่อนหน้านี้นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ยค่ะเขาสับสนกับช่วงเวลาปิดจากเดิมปิดให้บริการช่วงเวลาตีสองแต่เมื่อถึงตีสามถึงตีสี่วันที่ผ่านมาก็มีคำสั่งให้ปิดบริการถึงเที่ยงคืนเท่านั้นเมื่อเวลาปิดไม่แน่นอนก็มีผลต่อรายได้เหมือนกันแทนที่จะเข้ามาทันทีแต่ถ้าเกิดขยายไปจนถึงตีสี่ได้จริงก็จะช่วยกระตุ้นให้คนมาเที่ยวได้มากขึ้นแล้วก็พนักงานก็จะมีรายได้ขึ้นตามมาด้วยเป็นไปตามการขยายเวลาทำงานออกไปนั่นเองค่ะ
มาถึงก็จะมาเที่ยวต่อ แล้วทีนี้เขาก็งง แล้วก็ปิดอย่างเงี้ย บางทีเขาก็โวยวายพี่บางทีเขาก็สั่งของอย่างเงี้ย ครับ
แล้วที่บอกว่าเห็นด้วยประโยชน์ที่เห็นด้วยนะคือในเรื่องไหนข้อไหนบ้างคะ
ขยายเวลาการไอ้เนี่ยเปิดครับพี่ ว่าบางทีลูกน้องเรา ควบกะอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ได้ตังค์เพิ่มครับ
สำหรับนโยบายดังกล่าวก็จะประกาศใช้วันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่านำร่องใน สี่ จังหวัดท่องเที่ยวก็คือกรุงเทพชลบุรีเชียงใหม่แล้วก็ภูเก็ตแล้วก็ต้องเป็นสถานบันเทิงหรือสถานบริการที่จดทะเบียนถูกต้องแล้วก็มีใบอนุญาตเท่านั้นด้วยนะคะ
ครับก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามนะครับเพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงเรื่องของการขยายเวลาเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนจากกรณีเมาแล้วขับมากขึ้นนะครับ
อืม